<coughs> โอเคครับผมไม่ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับนะผมเป็นใครผมชื่อ Musame ยาสโกะนะครับนะวันนี้เราอยู่กับเกม World War Commander นะครับเกือบพูดว่า Company แล้วโอเค ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับนะ โอเคแล้วกูจะโอเคอะไรนะแล้วก็ขอประทานอภัยกับคำไม่สุภาพด้วย โอเคเพื่ออรรถรสในการแบบเข้าถึงในการเล่นมุกหรืออะไรพวกนี้ นะครับ ผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่องหน่อย นะครับ โอเค วันนี้เราอยู่ในWorld War <laughs> จะพูดว่า Company ละ World War Hero ตัวนี้ยังเป็นเวอร์ชันทดลองก่อนเปิดตัวนะครับเอาก็ไปเล่นหน่อยมันอารมณ์เหมือน Company of Hero แหละ โอเค มันยังไม่มีอะไรมากมันเอามาให้ทดลองเหลือพวกนี้ก็เจอคนทั่วๆไป จะพูดอะไรต่อดีเนาะ ไม่น่าจะพูดอะไรต่อแล้วโอเค ช่างมันดีกว่าเดี๋ยวผมขอไปจัดเซตแป๊บหนึ่งนะครับพอดีเลย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เกมไว้ด้วย ใต้ description ป่ะเขาเรียกแบบนี้ป่ะ โอเคมา ช่วงแนะนำดีกว่าโอ้ยเสียงไก่ โอเคครับขอประทานไปกับโลกเสียงโลกภายนอกด้วยก็อย่าไปสนก็คิดว่าเป็นเอฟเฟกต์แล้วกันนะ โอเคมา เซตเริ่มแรกที่เล่นเนี่ยมันถ้าจำไม่ผิดมันแถมให้มาตามนี้นะ แถมให้มาตามนี้ของเยอรมันก็ด้วยของเยอรมันก็เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ปลดล็อกเอง นะครับส่วนผมก็ <laughs> สายเยอรมันอยู่ละ เบลซีแล้วด้วย <coughs> เยอรมันหล่อเท่ครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะโอเคอะไรหลายรอบนี่อันนี้คือเซตป้องกันฐานนะครับใครจะเอาไปใช้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ เอ้ยมีอะไรอัพแป๊บ นี่คือเซตป้องกันฐานนะ ไปอัพดิ ส่วนเกมนี้ไม่ได้เติมสักบาทเลยนะไม่ได้เติมสักบาทเลย เซตป้องกันสางส่วนนี้ก็เป็นเอ้ยเซตบุกกูหายแฮะ เซตบุกเอาปืนไฟพวกนี้ปะ เซตบุกเน้นทหารดีกว่า เอ๊ะแบบนี้ดีเหรอวะเซตบุกเนี่ย Panzer 4อยู่ขั้น3 เราไม่มีพวกต่อต้านรถถังเลยนะเนี่ย โอเคเซตบุกก็ตามเนี่ย มโนขึ้นเองแล้วกูเซตบุกก็ตามเนี้ย โอเคส่วนไอเนี่ยเล่นตามเซตนี้ก็ได้นะครับ เล่นตามเซตนี้ก็ได้แต่ผมเล่นเซต defense ดีกว่าเพราะว่าไอ้นี่ ว่า skill ผู้การก็ถ้าจำไม่ผิด skill เนี่ยมันจะเป็น skill เปิด map แล้วก็ skill ทิ้งระเบิดจุดนั้นก็ skill ป้องกันฐานนะก็ไปเล่นกันเองอ่ะเดี๋ยว ทางอเมริกาจะบอกเอง ถ้าจำไม่ผิดอเมริกาก็ผู้คนนี้มาก่อนนะ ส่วนของเยอรมันเขาก็จะให้เซตนี้ไม่ใช่ดิเขาจะให้ผู้การคนนี้มา ผมเรียกว่าผู้การแล้วกัน นี่ผู้การนี้จะมี skill แบบยังไงว่า skill buff แบบอูล่าเหมือนของรัสเซียโซเวียตอะ แล้วก็มี skill ที่3ผมไม่แน่ใจผมไม่เก่งอังกฤษนะ ส่วน skill 2นี่ก็คือบวกทหารเนี่ยคือมันจะดีมากเลยเอาไปเล่นเซตบวกคือมันจะให้นี่ จะให้ไอ้ Panzer JAG อ่ะโอ้เสียงมาแล้วโอ้ ช่างมันเนี่ย Panzer นี้มา1แล้วก็ MG 12 MG 12 MG 12นี่ไอ้นี่ ให้มา1ก็เน้นบุกเลยดีกว่าถ้าเล่นเซต ถ้าเล่น ช่วงเริ่มต้นเน้นบุกไปเลยดีกว่า เน้นบุกเลยเน้นบุกไปเลยแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยไอ้เล่นป้องกันได้ก็เล่นนะ เน้นยื้อดีกว่าเพราะว่าถ้าเราบุกไปเนี่ยมันเสียมัน ศัตรูดันกลับได้ไง โอเคไม่พูดท่านทำเพลงไปดีกว่า โอเคไม่ได้อัด2 เดือนก็อัดหน่อย พอดีเห็นช่องหนึ่งเขาทำคลิปคลิปอันเนี้ย คลิปก็เลยเอ้ยทำไมเราไม่เอาลงวะผมเล่นมาเป็นอาทิตย์แล้วนะไอเกมเนี้ยเป็น ไม่ใช่เป็นอาทิตย์ดี8 วันนะ login เสร็จหมดละ เหลืออะไรโอเค ไปรออาจจะ delay หรือกระตุกอะไรนิดๆหน่อยๆก็นะตามสภาพเลย ผมใช้โนเคียโนเคียอะไรบ้า โนเกีย G10 นะครับแรม4เองก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ ก็ยังโอเคอู้เมาส์ โอเคเซตนี้เขาเอาหนามาอยากได้แผ่นเสื้อฝังอย่างเลยอ่ะ โอเค เอา ด่านนี้พอเล่นได้ยึดจุดเดียว ฝั่งนู้นเน้นไปที่เอ้ยรถถังเลยนี่หว่าได้ เดี๋ยวก็รู้ ชอบจังเลยพวกเล่นรถถังเนี่ย เซตรถถังเนี่ยเป็นเซตที่ คิดผิดพลาดอะ เป็นเซตที่แบบไม่ควร เล่นอะ
Squad ready for orders.
หรือเล่นได้ก็ต้องเล่นท้ายๆเกมไป
Take position. Get your weapons ready.
ท้ายๆเกมดีกว่า
We are on duty.
ผมยังไม่ได้ลองนะแต่ผมไม่กล้าลองเหมือนกันกลัวนี้รถ โอเคขั้นแรกผมก็ปืนไฟเก็บการแล้ว พุ่งขึ้นบนไปเลย
Infantry unit ready for action.
ส่วนเทคนิคใครเทคนิคนี้ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับส่วนผมก็เป็นคนชอบเสี่ยงดวงอยู่แล้วก็สุ่มๆไปหน่อย สุ่มๆไปกระตุกนั่นน่ะ กระตุกอะกากเอ๊ะโทรศัพท์เน่าๆ ไม่รู้จะรอดไหม โอเคอัดเสร็จแล้ว
Soldaten, we have work to do. We are on duty. Squad ready for orders.
โอเคประมาณนี้ไป รอ
Position taken!
โอ้ ทำไรวัยรุ่น สักหน่อยไหมสักหน่อยไหมให้ไม่เอาดีกว่า Panzerfaust เรา ต้องรีบจบให้
Strategic point captured by your forces.
เร็วนะเนี่ย ไม่เร็วไม่งั้นไม่ ได้
Infantry unit ready for action.
We are unmatched on the battlefield. Ja.
อย่าปล่อยให้มันโต ปืนไฟไปไล่ไถดีกว่า ปะ
We are on duty. Regroup! Squad ready for orders.
แคบฐานดีกว่าแคบฐานหน่อยเอ้ยดันเลยดีกว่าดันเลยดันเลยเกมเร็วเกมเร็ว
Cover me!
ผมไม่ประมาทผมจะไม่ประมาทเพราะว่าผมมีไอ้นี่ อะไรยังไงวะ มีประสบการณ์ในการประมาทในการเล่นประมาทละ มันน่าจะรออัพ tier 2อยู่ด้วยจากสภาพแล้ว tier 2มารถถังหนักก็ งานหยาบเลยนะ
Healed and ready for orders.
โอ้
Crew, execute the order.
โอเค เซตแรกผมจะเล่นตามเนี้ย เดี๋ยวผมบอกการเทคนิคการได้พวกนี้มาโดยโอ้นี่ไงนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Infantry unit ready for action. Soldaten, follow me.
โอ้ถอยถอยถอยดีกว่า
Our cannons are ready.
อัพตรงนี้เสร็จเราหนีกัน
Retreat now.
เอ้ยหนีดีกว่าหนีดีกว่า ไม่ได้ไม้ได้ ไม้ได้
Resource crate dropped.
Ready to destroy the enemy.
ไอ้กดดิ เอ้ย
Checking ammunition. Crew awaiting orders.
ถอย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 ยัดถอยยัด ไม่ได้การละ
Full of energy.
Squad ready for orders. We are on duty.
<laughs> มึงยึดได้มึงยึดเลยกูให้
Healed and ready for orders.
ถือว่าให้ ยึดได้ยึดเลย
Squad ready for orders.
เอ้ย
Infantry unit ready for action.
Squad inside the building.
กดไม่ติดเป็นอะไรกดไม่ติดเอ้ย เชอะ เนี่ยนะกดไม่ติดอีกละ
We are on duty. Infantry is on the way.
รู้สึกหวั่นๆเหมือนกันว่าแอปนี้มันกำลังจะหลุด นะ
Squad ready for orders. Get your weapons ready.
ไปเบิร์นมันไป
Infantry unit ready for action. We are on duty.
ป้องกัน defense ฝั่งนั้นมี Panzerfaust เกลียดเกลียดเกลียด
Infantry unit ready for action.
เราได้ละเราได้ละ
We stand together.
โอ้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  เต็มที่เต็มที่เพื่อนเต็มที่
Squad ready for orders.
Position taken.
ถ้าเป็นไปดีผมอยากเอาหน่วย
First blood.
Panzerfaust มามากเลยอะ โอเคต่อไป เฮ้ยจะเอาจอนเหรอวะ งานหยาบไปนะ
Infantry unit ready for action.
ปูนเลยด้วย
We are on duty. Soldaten, we have work to do.
ไม่ ได้ไม่ได้ไม่ได้
Squad ready for orders.
Resource crate dropped.
เอ้ย เกมครับเกม please please เอาละกระตุกละโอ้โอ้ กดไม่ค่อยไปกระตุกแล้วมันกดไม่ค่อยไปไม่รู้เป็นหาอะไร
Infantry unit ready for action. Soldaten, follow me.
กูจะกดไป
Ready to destroy the enemy. Order understood.
Engineer มานี่ปะ
Squad ready for orders.
เล่นดีชิบหายพวกเนี้ย
Our cannons are ready.
ชัฟฟี่ปะเขาเรียกว่านี่ปะชัฟฟี่ปะ วิ่งไล่กวาดดิ เอ๊ะนี่
We are on duty. Squad ready for orders.
อ๋อถ้าบ้านพังไอ้นี่ก็จะพังด้วย
Infantry unit ready for action.
Checking ammunition.
ไปดิกดให้กูดิ
Ready to destroy the enemy.
เฮ้ย กูกดรวมสั่งแม่งเลยนะ
We are on duty.
เปิดแมปไปเลย สุ่มใครได้กูสุ่มมาเอาดิ เล่นกูดียังเอ้ย
Squad ready for orders.
เอ๊ะถ้าเอ้ย ยิงช่วยเพื่อนดิครับ เอ้ย บักนาชอน มึงทำอะไรได้เนี่ย มันไม่ใช่นาชอนอะแต่มันก็มันก็คือนาชอน <laughs> นาชอนเป็น แบบ ฉบับที่แบบไอ้นี่
Our cannons are ready. Brace yourselves. Gunner, fire!
We are on duty.
อ้าวหงุดหงิดจังเลยกดไม่ได้นะ กระตุกกระตุกแล้วมันเป็นแบบเนี้ย
Infantry unit ready for action.
ผมกดรวมพลไม่ได้กดจะรวมได้ โถ่เอ้ย อัพเป็น15แล้วเหรอ รอ15เอาอันนี้นี่มา ก่อน
Enemy has 50 points remaining.
50 point โอเคได้อยู่ ไอ้ป้องกันก็ยึดได้นะแบบนั้น
Squad ready for orders.
ไป ชิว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 สบายสบาย โอเค
Full of energy.
รักวันนะชอนคันนี้
Squad inside the building.
โอเค ฝั่งนั้นเขาเน้นรถถังมาเต็มเลยเนี่ยไม่รู้ว่าเข้ามาทำไม
Healed and ready for orders.
ดูสิ
Full of energy.
โอเคชนะไป3 2 1ดูล่ะ อย่าให้เซตนี้อยู่ท้ายเกม อย่าปล่อยเหยื่อไว้อยู่ท้ายเกมไม่งั้นมันจะเอาไม้หน้าสามมางัดหน้าเรา เอาละเต็งไหลเบิกเลย กี่ที15 นาทีสักตาหนึ่งสักตาหนึ่งมาสักตาหนึ่งมา โอเครับเดี๋ยวผมบอกไอ้นี่ โอเคกลับมาละเมื่อกี้ไอ้แม่เข้าห้องมา โอเคอย่างหนึ่งในการหาทองก็คือทำภารกิจนี้พวกเต็มให้เต็มก็ได้ แล้วก็การได้ตังค์เนี่ยมี2ทางคือเล่นกับอัพเลเวลของแต่ละไอเนี่ย แต่ละประเทศ เอ๊ะผมก็มีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าไม่มีสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน อาจจะมีช่องหนึ่งที่เป็นช่องของโซเวียตก็ได้นะ ช่องหนึ่งอยากเล่นของทหารโซเวียตเหมือนกัน โอเคเทคนิคเนี่ยเทคนิคในการหาตัวละครให้ได้เนี่ยก็คือ อัพเลเวลโอเครู้ใช่ไหมอัพเลเวลเนี่ย ดูตรงไหนว่าอัพเลเวลแป๊บนึง ตรงไหนวะ ดูปั๊บอันนี้นี่ โอเคนี่ตรงเนี้ยแล้วก็คือเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยพวกยศพวกเนี้ยมันจะ2 ขีดแล้วกันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมเรียกว่า2 ขีด3 ขีด ผมตอนนี้ผมอยู่3 ขีดเนี่ยก็คือมันจะปลดล็อกนะมันจะปลดล็อกทหารให้ ถ้าถึง2 ขีดมันก็จะปลดล็อกทหารเลยพวกนี้ให้ปลดล็อกแต่เราต้องสุ่ม หรือไม่ก็รอที่ร้านค้านะครับ ช่วงแรกๆเก็บทองไว้เลยเก็บทองไว้เลยฮะ เก็บทองไว้ก่อนก็ได้ช่วงเนี้ยแต่ช่วงหลังๆมาผมเริ่มใช้สุรุ่ยสุร่ายแล้ว พวกเนี้ยผมไม่สุ่มนะ ไม่สุ่มนะ มันได้ของซ้ำอ่ะผมก็เลยไม่สุ่ม โอเคส่วนเนี่ยเก็บทองไว้เอาไว้สุ่มนี้ดีกว่าสุ่มแลกตังค์หรืออะไรพวกนี้สำหรับผมมันดูว่าคุ้มนะ สำหรับพวกนี้ก็ไม่รู้อ่ะ ส่วนใครอยากรู้ว่าใครยังไม่มีอะไรบ้างก็สังเกตที่นิวเห็นป่ะไอ้คันเนี้ย ไอ้ M12 เนี่ย หรือไอ้เชอร์แมนจอนเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ที่อยู่ข้างๆสตูมน่ะมันขึ้นว่า new คือใหม่คือเรายังไม่ได้อะ หรือใครก็สายเติมก็เติมไปเลยช่วงแรกๆมันจะมีให้เติมหรือไม่ก็ช่วงที่ อัพยศอะอัพยศคือมันจะมีโปรโมชั่นมาล่อให้นายซื้อสิซื้อเร็วเราสายลดราคาเลยนะมาเลยซื้อเราสิประมาณเนี้ย <laughs> โอเคก็สุ่มๆไปสุ่มๆไปก็กดซื้อไป ซื้อพวกเนี้ย ซื้อพวกนี้ก็เอามาอัพเอามาอัพก็ถือเอามาอัพดีกว่าดีลเก็บดองไว้อัพดีกว่าให้เน้น แนะนำนะให้เน้นไปที่ทางทหารราบดีกว่า ทหารราบเลยพวกนี้ช่วงแรกๆเนี่ยเล่นไอ้นี่ไปอ่ะ มันผมชอบเล่นกวนตีนคนอื่นมากเลยเอาเนี้ย ก็คือสั่งให้ตัวเนี้ยตัวนี้ออกมาสัก2ตัวแล้วก็เอาตัวนี้ไปวิ่งไล่ไถบ้านคนอื่นอ่ะเข้าใจปะ <laughs> ตอนที่ช่วยๆแรกๆจะเล่นแบบผมก็ได้นะเอารถคันนี้ไปวิ่งไถบ้านคนอื่นแบบไม่ต้องให้มันแคปฐานประมาณเนี้ยแล้วเราก็ไปแคปฐานฝั่งมันมันถ่วงเวลาไว้ประมาณเนี้ย โอเค อธิบายเรียบร้อย สุ่มก็สุ่มๆไปเรื่อยๆก็ตังซื้อส่วนเลเวลก็ เลเวลของแต่ละประเทศก็ให้อัพพวกนี้ไปเรื่อยๆไอ้พวกเนี้ยเอาพวกนี้ไปเรื่อยๆส่วนเขาน่าจะสอนอยู่แหละว่าไอ้รูปธงเนี่ยตอนแรกก็สงสัยที่ไหนได้อ๋อรถถังพวกนี้มันแคปไม่ได้ แต่พวกทหารพวกนี้มันแคปได้ แต่อเมริกามันโกงอ่ะมันมีรถแคปได้ดูดิไอ้คัน เชอะ <laughs> เอ๊ะรถอะไรอ่ะ เอ๊ะ M41 โอ้ไอ้นี่นี่ว่าชาลอตวะ ไอ้ชาลอตชาเฟ่ ในวอลแทงผมเรียกว่าชาเฟ่ เอ๊ะผมก็สามบังนะนี่หว่า ทำไมไม่ได้ไอ้นี่วะ M3 สจวตเนี่ย เหตุผลที่ผมตัดไปเพราะว่าคลิปมันกระตุกนะครับผมก็เลยอัดได้แค่แมตช์เดียวก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ต้อง กดลูกกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ ขอประทานอภัยกับคำไม่สุภาพกับเสียงโลกภายนอกเพื่อเข้าอรรถรสในเพื่ออรรถรสในการชมของท่านผู้ชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย หวังว่าจะมีคลิปลงอีกนะถ้ามีคอนเทนต์อ่ะ <laughs>